ค่ะก็จริงๆมาร่วมต้องบอกว่ายังไงอ่ะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ SC Asset นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าปิดโครงการเร็วมากนะคะแต่พอมาถึงก็ไม่สงสัยเลยค่ะว่าทำไมถึงปิดโครงการได้เร็วแล้วก็ง่ายขนาดนี้เพราะว่าตัวบ้านนั้นนะคะก็โหเป็นแอปก็น่าซื้อจริงๆค่ะด้วยฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ด้วยขนาดของบ้านนะเข้ามาคือใหญ่มากๆแล้วก็มีฟังก์ชันตอบโจทย์ ต้องเรียกว่าตอบโจทย์ทุก generation เลยค่ะถ้าเกิดว่า นึกภาพตัวเองว่าครอบครัวตัวเองย้ายเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกคนในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ ในเรื่องอื่นๆในเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆที่เขารองรับ เรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างมีครบจบที่นี่เลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ SC Asset ค่ะก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็น่าเชื่อถือ สำหรับ ลูกค้ามานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ วางใจได้ก็เลยรู้สึกว่า อันนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะถ้าเราเป็นลูกค้าที่จะมาที่นี่เราก็เลือกซื้อบ้านกับทาง SC Asset ค่ะ
ถ้าพูดถึงบ้านในฝันพี่แอฟคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสำหรับเรา
สำหรับแอฟ ในฐานะที่มีลูกสาวด้วยนะคือ แน่นอนว่าต้องมี space แล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะคะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้สำคัญพอๆกันกับเรื่องของฟังก์ชันบ้านนะคะคือเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเราต้องออกไปทำงานทุกวัน แน่นอนว่าเราจะต้องการ สถานที่ที่เราลูกอยู่นี่แล้วเราวางใจได้เราสามารถจะแบบว่ามีสติสมาธิไปทำงานได้อย่างไม่ต้องห่วงใดๆคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบความไม่ปลอดภัยขนาดนั้นนะแต่ว่าปัญหาจุกจิกในบ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราสบายใจได้ว่ามีอะไรแล้วจะมีคนที่คอยช่วยเราอย่างของ SC Asset เขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่มีอะไรแล้วก็จะแจ้งเขาได้เลยอันนี้แอฟรู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับ เอาง่ายๆก็บ้านที่ไม่มีผู้ชายแอฟอะมันก็คือถ้ามีอะไรก็รู้ว่าจะมีทีมที่ support เราตรงนี้ได้ในขณะที่เราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แอฟรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆจริงๆ
ให้พี่แอฟฝากโครงการนี้ไว้ในใจแม้จะหมดไปแล้วก็ตาม <laughs>
ใหม่นะคะ ก็จริงๆวันนี้มาแสดงความยินดีกับแกรนด์ Bangkok Boulevard นะคะของ SC Asset นะคะแต่เมื่อกี้ได้ฟัง ทางทีม present มีอีกหลายๆโครงการของ SC Asset เลยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะในอีกหลายๆทำเลอันนี้แอฟก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ SC Asset นะคะก็จะคอยติดตามแล้วก็คิดว่าจะต้องมีบ้านที่โดนใจผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ คิดว่าในแต่ละทำเลแล้วก็แต่ละรูปแบบบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในบ้านตอบโจทย์ทุกคนได้อย่างแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกโครงการของ SC Asset ค่ะ
พี่แอฟก็ถามเรื่องคำต้องห้ามสำหรับคู่เราคำว่าคุณ
คือยังไงคะ
ไม่ได้เป็นคำต้องห้าม
อ่าเป็นคำยังไงคะ
อ่ะแต่ทำไมถึงพูดคำว่าคุณแล้วมันจะ ทุกอย่างมันจะดูแบบอึมครึม
อึมครึม รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะกลัว
ไม่เห็นกลัวเลย ไม่เก็ตด้วย
ใช่ หน้าเขาไม่เก็ตไปนาทีกว่าๆเลยนะ
เออ
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันมาใช้คำว่าคุณกับน้องนนท์บ่อยกับนนท์บ่อยไหม
เออไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ
เออ
หรือว่าไม่ค่อยใช้พอพูดคุณออกมาเขาก็เลยรู้สึกแปลกๆหรือเปล่าคะพี่แอม
อ่า เออจริงๆ จริงๆอาจจะเป็นอย่างนี้กับหลายๆคนค่ะไม่ได้เฉพาะเจาะจงคือเหมือนกับเวลาเราแบบ ไม่ค่อย happy อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเหมือนห่างออกมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติแล้วคนที่คุยด้วยจะรู้ตัวกันไหมคะ เวลา
ไม่เขาจะรู้จุดประสงค์ความหมายของคำนี้ไหมหรือว่ายังไง
เขาจะรู้ไหมว่าอ้าว
นั่นน่ะสิอันนี้ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองใหม่อันนี้อาจจะเป็นปัญหาของแอฟเอง
หรือว่าพี่แอฟเสียงหวานไหมคะแต่พี่แอฟไม่เคยเผลอพูดใช่ไหม
ค่ะ ก็พูดนะ
จริงๆในไลฟ์วันนั้นแกล้งไหมครับแกล้งน้องนนท์แกล้งนนท์ไหมครับหรือว่าจริงๆคุณจริง
ไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะ แล้วพูดจริงมันก็คือจริงๆเนี่ยไปไลฟ์เพราะว่า เป็นละครของเราที่เล่นด้วยกันแล้วก็จบก็รู้สึกว่า คือแอฟไม่ได้มีช่องทางอะไรแบบนี้ปกติแอฟเป็นคนไม่ได้ไลฟ์อะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยนนท์เขาชวนมาไลฟ์ร่วมกันเพราะว่าปกติเขาไลฟ์ ทุกๆเรื่องหลังละครจบอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้ถ้าชวนเราก็สนใจเพราะว่า อยากจะมีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามซีรีส์ Find Yourself ซึ่งที่ผ่านมาแอฟไม่ได้มีโอกาสขอบคุณอย่างเป็นทางการเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีก็เลยไปร่วมไลฟ์เพื่อจะขอบคุณ
เออ
จริงๆเราใช้คำว่าคุณกับนนท์บ่อยไหมครับถ้าในชีวิตประจำวันหรือเรียกแค่นนท์นนท์
ก็อาจจะมีอ๋อ <laughs> ถ้าเรียกชื่อก็คือก็ปกติค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณมาแสดงว่า
แสดงว่าต้องเริ่มมีอะไร
มีอะไร
มัน
คุณต้องพิจารณาตัวเอง
แต่พี่แอฟเสียงหวานหรือเปล่าคะคำว่าคุณเขาเลยไม่กลัว
มันจะมีโทน
<laughs> ไม่ได้ให้กลัวแค่ให้แบบว่า
ให้เก็ตนิดนึง
นิดนึง
จริงๆจริงๆมันมีโทนไหมครับพี่แอฟว่าต้องคุณแบบไหน
ต้องคุณแบบโทนต่ำหรือคุณแบบ
มันจะชัดแล้วเออ คุณ
จริงๆกับทุกคนกับทุกคนค่ะกับทุกคนค่ะว่า
อ๋อ เออ
คือทุกคน ใครได้ยินคุณก็
แล้วจริงๆเราหงุดหงิดกับนนท์ไหมที่พออธิบายไปแล้วว่าคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอ้าวนึกว่าคุณให้เกียรติผม
นิดนึง
ก็ขำๆค่ะขำๆวันนั้นไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรเลยนะคะก็คิดว่าคุยไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่
แล้วเปลี่ยนมาเรียกชื่อแบบเดิมเร็วไหมคะ
แล้วแต่เรื่อง
เออ
ฟังเสียงแล้วก็น่าดูอยู่นะ
เออ
แล้วพอเขารับทราบแล้วรู้สึกยังไงบ้างหน้าเขาก็ดูเจือนๆไปแบบว่าอืม
ขำๆขำๆค่ะ
ขำค่ะ ใครขำคะ
ว่าที่ผ่าน
แอปขำหรือนนท์ขำไม่ขำ
<laughs> ไม่รู้
แต่กลายเป็นว่าแฟนคลับก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่แอฟเห็นแบบว่าเรา
ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆวันนั้นก็คือไลฟ์เสร็จก็ไปทานข้าวอะไรเงี้ยก็ คิดว่าไม่มีอะไรประเด็นของแอฟในใจคือแค่ ขอบคุณ เท่านั้นเองแล้วก็คิดว่าเออวันนี้ได้ขอบคุณละสบายใจละ
แล้วหลังจากวันนั้นมีโอกาสได้ใช้คำว่าคุณอีกไหมคะ
<laughs> คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอ
คุณไม่รู้
โอเคนะครับบอส
โอเค
โอเคนะคะคุณไม่รู้ตัวเหรอคะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ประมาณนี้
แต่เวลาพี่แอฟกับนนท์มี moment อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะฟินกันตลอดพี่แอฟยังรู้สึกแบบเขินกับตรงนี้อยู่ไหมคะ
มันไม่เขินเพราะตอนนั้นมันไม่รู้ตัวค่ะ
แม้เวลามา
บางทีเรายังมาคุยกันทีหลังเลยว่า หรอตอนนั้นเราทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยเราพูดอะไรกันอย่างเงี้ย
มีโอกาสได้เห็นแบบว่าที่แฟนคลับเขา cap moment ของพี่แอฟกับนนท์มาดูไหมคะ
ได้เห็นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็จะมีการแบบแท็กใน IG อะไรอย่างเงี้ย
เวลาดูแล้วเรารู้สึกฟินเองบ้างไหมคะ
ก็ยังแบบว่าหรอตอนนั้นพูดอย่างนั้นไปหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาไลฟ์มันพูดไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่รู้จริงๆว่ามัน ว่าใครจะ จับประเด็นไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณนนท์เขาขยันสร้าง moment ไหมครับพี่แอฟ
ไม่สร้างนะตอนนั้นก็รู้สึกว่าปกติมากๆเลยค่ะ
แต่ว่ามันทำให้เราได้เห็นมุมนึงเพราะว่านนท์ก็แอบขี้อ้อนเหมือนกันเวลาอยู่กับพี่แอฟอะไรเงี้ยเขามี moment แบบนี้พี่แอฟรู้สึก
อ้อนหรอมั้ง
เขาดูงองแงเขาดูแบบว่าเอออ้อนนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาอยู่เขาเหมือนพูดไป
ดูแมวเหมียวไหมดูแมวเหมียว
ดูแมวเหมียวนิดนึงอ่ะพี่แอฟ
ไม่หลงกลหรอก
แหมขนาดการเช้านะเนี่ย ไม่งั้นถามอีกเรื่องนึงพี่แอฟเรื่องแฟชั่นเซ็ตล่าสุด ที่มีหอมหัวด้วยมีแบบนู่นนี่นั่น
ไม่ได้หอมค่ะไม่มีค่ะ
เป็นมุม
มันคงแค่ใกล้ๆเฉยๆไม่ได้หอมไม่ได้หอม
เป็นไงบ้างกับแฟชั่นเซ็ตนั้นมันนานไหมหรือว่ามัน มี feeling ไปเลยหรือว่ายังไง
จัง
ถาม
คุณไม่ได้
ฟิลไปเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะก็เป็นการถ่ายแฟชั่นปกติจริงๆก็ถ่ายกันมา 2-3 เซตแล้วค่ะ
ไม่ต้องมี acting ไม่ต้องมี acting coach
ไม่ต้องแฟชั่นมัน present เสื้อผ้าค่ะ
คุณคะ
present เสื้อผ้ากระเป๋าค่ะ
เขา brief ยังไงบ้างคะแม่
ไลฟ์สไตล์ธรรมดาเลยค่ะก็ฟรีสไตล์ไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องเป็นแนวหวานไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
มันหวานออกมาเองเลย
คุณ
คุณอีกแล้ว
หลายดอกเลยนะคะ
ก็เพราะว่าเซตนั้นออกไปหลายคนก็ชมว่าหวานเจี๊ยบ
อันนี้นานแล้วนะเดี๋ยวเลดี้ปรางเขาประเด็นเยอะอยู่นะ
ชอบการติดตามผลงานของกันและกัน
ของเราเร็วๆเธอแอฟอยากฟังของเขาแล้ว
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็ยังแบบอยากให้พามาไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าจริงๆเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันค่ะ
งานเยอะทั้งคู่ใช่ไหม
คือด้วยละครถ่ายกันคนละคิวด้วยมันก็เลย จริงๆตอนนี้คืองานที่ติดต่อคู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลงตัวกันยาก คนหนึ่งถ่ายจันทร์อังคารพุธอีกคนหนึ่งถ่ายละครพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มันคนละคิวกันนะคะ
เสียดายไหมครับต้องปฏิเสธไปเพราะคิวไม่ลงตัวพี่แอฟครับ
คิดว่าเดี๋ยวจังหวะมันจะได้ก็คงได้งานที่เหมาะสมเองค่ะจริงๆโอ้พลาดมาเยอะมากตั้งแต่ปีใหม่ตรุษจีนวาเลนไทน์อะไรหลายหลายหลายเทศกาลแล้วค่ะ แต่ก็คิดว่าเอาไม่เป็นไรค่ะ
คือถ้าเกิดเวลาได้เห็นแน่ๆเนาะ
ใช่ค่ะแอฟว่ามันคงเป็นช่วง คือโอกาสแล้วก็ลักษณะงานมากกว่า
นะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ